สวัสดีครับ ผมมณะเพิ่มพูนผู้ในการส่วนประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอุทยานเล่าข่าว สัปดาห์นี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมโครงการดีๆ กับโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ และวันสิ่งแวดล้อมโลก ประจำปี 2565 ณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดง จังหวัดลพบุรี โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กับบริษัท CP เมจิจำกัด มีเป้าหมายร่วมกันปลูกต้นไม้ 16,000 ต้น ในพื้นที่ 80 ไร่ ภายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เขาวงจันแดง วัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มแหล่งกักเก็บคาร์บอน ป้องกันการเกิดอุทกภัยและภัยแล้งให้กับประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายในชุมชน ให้ร่วมกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ
การปลูกป่า การดูแล ปกป้อง และฟื้นฟูพื้นที่ป่าอนุรักษ์ คือภารกิจหลักที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ดำเนินการมาโดยตลอด ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้ได้25%ของพื้นที่ประเทศ ภายในปี 2569 ดังนั้น กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงได้ร่วมกับบริษัท CP เมจิ จำกัด ที่เป็นหน่วยงานภาคเอกชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพิธีปลูกต้นไม้ เพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า ตามโครงการ CP เมจิ รักป่า รักน้ำ รักแผ่นดิน ปีที่ 2 เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ และวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี 2565 โดยเป็นการร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดง จังหวัดลพบุรี พร้อมทั้งจัดทำแนวกันไฟและสนับสนุนอุปกรณ์ดับไฟป่า สร้างเครือข่ายชุมชน สนับสนุนกองทุนสวัสดิการแก่เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นางสาวสลินรัตน์พงษ์พาณิชย์ กรรมการผู้จัดการ บริษัท CP เมจิ จำกัด พร้อมทั้งผู้แทนของทั้งสองหน่วยงาน ร่วมเป็นเกียรติลงนาม เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็มีคือทางกรมอุทยานร่วมกับ CP Magic เนี่ยจะมาช่วยกันในการดูแลอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าตรงบริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดง โดยหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องการฟื้นฟูป่าทั้งเรื่องทางที่ล่า การให้อุปกรณ์ในการดูแลไฟป่าอะไรเงี้ยฮะซึ่งที่จะประชาชนจะได้โดยตรงก็คือเรามีอุปกรณ์ที่จะใช้ในการดูแลควบคุมไฟป่าอย่างเงี้ย ก็จะช่วยในการรักษาอากาศบริสุทธิ์ให้กับ ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นคือประชาชนชาวลพบุรีนะฮะในการฟื้นฟูป่าก็จะทำให้พื้นที่ป่านั้นมีความอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นต้นน้ำลำธารให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นอยู่ดีครับการปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับอย่างที่เรามีการ รณรงค์กันอย่างสถานการณ์ climate change เนี่ยคือ มันต้องร่วมมือกันทั้งโลกครับไม่ใช่ว่าของเราคนเดียวแต่ว่าของเราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ว่าจะต้องช่วยกัน เพื่อรักษา สภาพภูมิอากาศเพื่อไม่ให้ มี สภาพภูมิอากาศเรามันก็อยู่กับที่เราเนี่ยแหละครับมันก็มีผลกระทบกับเราโดยตรงครับ
ค่ะก็เราดำเนินการตาม ปณิธานของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะในเรื่องปรัชญา เพื่อประโยชน์3ประการนะคะเพื่อประเทศชาติประชาชนแล้วก็องค์กรเป็นลำดับสุดท้ายนะคะรวบรวมไปถึงการที่เราจะทำเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่กันนะคะซึ่งทางองค์กรเองหรือว่าเครือเจริญโภคภัณฑ์เองเนี่ยก็ต้องการเป็นองค์กรที่เป็น Net Zero นะคะภายในปี 2573 ฉะนั้นบริษัท CP Meiji เองนะคะก็เดินตามแนวทางเดียวกันนะคะเราดูแลพื้นที่ป่าในสระบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะโดยเริ่มโครงการมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะในการปลูกป่าทั้งหมด 70 ไร่นะคะปีนี้เราจะปลูกป่าเพิ่มอีก 80 ไร่นะคะในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดงนะคะวันนี้เองก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากทางกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะในการที่จะเข้ามาดำเนินกิจการตรงนี้นะคะซึ่งเราเชื่อว่าการทำวันนี้เนี่ยจะทำให้ส่งผลแล้วก็เห็นผลในระยะกลางนะคะแล้วเราก็มีการตั้งเป้าในระยะยาวว่าจะต้องมีพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวให้ครบ 1,000 ไร่นะคะในปี 2573 นะคะเช่นเดียวกับแนวทางของทางเครือเจริญโภคภัณฑ์เช่นกันค่ะซึ่งด้านการดูแลนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราทำทั้งภายในและก็ภายนอกนะคะในภายในขององค์กรเราเองเนี่ยเรามีการทำเรื่องพลังงานสะอาดนะคะในโรงงานไม่ว่าจะเป็น solar rooftop solar floating นะคะการดูแลน้ำการบำบัดน้ำนะคะแล้วก็การนำเอาน้ำกลับมาใช้นะคะอันนี้เป็นการรักษาทรัพยากรแล้วก็พยายามจะไม่ปล่อยของเสียนะคะส่วนในด้านภายนอกเนี่ยเราสนับสนุนให้พนักงานทุกคนนะคะมีส่วนร่วมในการเข้าไปเข้าร่วมกิจกรรมกับเจ้าหน้าที่ในส่วนของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานหรือพื้นที่ในสระบุรีนะคะการปลูกป่าเองการทำฝายทดน้ำเองหรือว่ากิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่สามารถดูแลชุมชนได้ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมก็ทำเต็มที่ค่ะ ก็เราเชื่อว่านะคะองค์กรเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งในจุดเล็กๆแล้วก็กระจายความรู้สึกแล้วก็ศักยภาพนะคะว่าเราเนี่ยทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการลดก๊าซเรือนกระจกได้นะคะต้นไม้เพียงหนึ่งต้นก็ช่วยได้แล้วก็เราดูแลมันอย่างต่อเนื่องทำทุกปีนะคะเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลให้ประชากรแล้วก็ คนไทยทุกคนนะคะมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นแน่นอนค่ะ
สำหรับกิจกรรมปลูกป่าได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ภายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดง จังหวัดลพบุรี โดยมีผู้แทนของทั้งสองหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ภาครัฐ เอกชน ประชาชนในจังหวัดลพบุรี ร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่ 3 ไร่ จำนวน 600 ต้น และจะดำเนินการปลูกต้นไม้ให้ครบ 16,000 ต้น บนพื้นที่ 80 ไร่ ในตำบลหัวลำ อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรีเพื่อให้เป็นพื้นที่สีเขียว ฟื้นฟูสภาพป่าให้มีความสมบูรณ์ เสริมสร้างความสมดุลของระบบนิเวศ ให้กับประชาชนในพื้นที่ และเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอน เพื่อร่วมลดปัญหาภาวะโลกร้อน โดยก่อนหน้านี้ทั้งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และบริษัท CP เมจิ จำกัด ได้ร่วมกันริเริ่มโครงการ CP เมจิ รักป่ารักน้ำรักแผ่นดินขึ้น เพื่อร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพโดยเริ่มตั้งแต่ปี 2564 ภายในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ต่อเนื่องมาถึงเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดง จังหวัดลพบุรี ในปี 2565 รวมพื้นที่ปลูกป่าประมาณ 150 ไร่ โดยตั้งเป้าหมายเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero ภายในปี 2573 ซึ่งสอดรับกับนโยบายของประเทศและขององค์การสหประชาชาติ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเอกชนประชาชนในการร่วมมือกันปลูกป่าฟื้นฟูป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพื่อให้ป่ามีความสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และยังสอดคล้องกับการสร้างความยั่งยืนของฐานทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อมุ่งสู่เศรษฐกิจใหม่และสังคมคาร์บอนต่ำเป็นไปตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติสนับสนุนการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ประชาชน ทั้งนี้หากภาคเอกชนที่สนใจจะร่วมปลูกป่ากับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยติดต่อเข้ามาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เลยครับท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันเสาร์ที่ 2 และ 4 ของทุกเดือนเวลา 10 นาฬิกาวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ